Bugün yirmi dokuz Mart Cumartesi sabah erken uyandım. วันนี้ ยี่สิบเก้า มีนา วันอะไรเอ่ย Cumartesi
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ Sabah erken uyandım เขาเป็นไงคะ
ตื่นนอนแต่เช้า
ตื่นนอนแต่เช้าค่ะ Kahvaltıdan sonra annemle alışverişe gittik. หลังอาหารเช้าไป
ไปช้อปปิ้งกับแม่
ไปช้อปปิ้งกับแม่ Ben yirmi beş liraya bir kazak, yirmi liraya bir gömlek aldım. Aldım ฉันซื้อเสื้ออะไรมาบ้าง
Kazak คืออะไรคะ
Kazak ก็คือเสื้อกันหนาวไหมพรมอะค่ะ อือฮึ
อ๋อสเวตเตอร์อย่างนั้นเหรอ
อือฮึ
ไม่ได้
Altın yüzükler çok pahalıydı. Altın yüzükler. Yüzük ก็คือแหวน Altın ก็คือทอง แหวนทองเนี่ยเป็นไงคะ Çok pahalıydı.
แพงมาก
แพงมาก Annem de yüz liraya taksitle gümüş yüzük aldı. Annem de yüz liraya taksitle gümüş yüzük aldı. แม่ซื้ออะไรเนี่ย
อะไรคือทักษิณ
Taksit ใช่ไหม <laughs> แม่ซื้ออะไรมาก่อน แม่ซื้อ gümüş yüzük Gümüş yüzük ก็คือแหวนเงินค่ะ แหวนเงิน แหวนทองมันแพง
อ่า
แม่ก็เลยซื้อแหวนเงิน ซื้อมาเท่าไหร่
คำไหนคือเงินโกมุสเหรอคะ
เงินผ่อนค่ะ Taksit เลย เงินผ่อน
อ่า
อือฮึกี่ taksit ล่ะ กี่เดือนล่ะ อือฮึ